ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันอีกแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าลางบอกเหตุได้เกิดขึ้นแล้วครับเพราะเขมรยังไม่จบโดยแม่ทัพภาคที่2เองก็ได้ออกมาเปิดเผยได้มีรายงานออกมาว่าระเบิดลงเนิน498บริเวณพื้นที่ช่องบกแต่ว่าต้องรอตรวจสอบยืนยันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับทัพเรือจัดหนักจัดเต็มทำฮุนเซนนั้นถอยหัวทิ่มไล่ตะเพิดรื้อบ้านทิ้งบริเวณชายแดนจังหวัดตราดพร้อมกับมาอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนบ้านหนองจานกันที่เขมรมีท่าทีนำม็อบปลุกมวลชนด้วยตัวเองโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนกันก่อนนะครับโดยก็เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ซึ่งก็ได้มีการสรุปสถานการณ์ออกมาแล้วกับวันที่ 26 กันยายนมีเนื้อหาใจความบอกว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยตรวจพบโดรนบริเวณปราสาทตาควาย2ลำพื้นที่ปราสาทตาเมือง1ลำและปัจจุบันกองกำลังทั้ง2ฝ่ายก็ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเองโดยไทยเราก็จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจเหตุการณ์และก็ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์เลยและทางกองทัพภาคที่2เองครับก็ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนเนื่องจากปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีสิ่งบอกเหตุหลายประการที่อาจจะนำไปสู่สถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและก็ให้ติดตามรับข่าวสารจากช่องทางอย่างเป็นทางการนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดในส่วนของกองทัพภาคที่2กับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยเขมรแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งข้อมูลครับที่งานนี้แม่ทัพภาคที่2ก็ได้ออกมาชี้ชัดชี้ข้อมูลเองว่าล่าสุดนั้นทหารเขมรมีการเคลื่อนจรวด BM21 เนี่ยจ่อชายแดนจริงและก็มีระเบิดลงที่เนิน498กับพื้นที่ช่องบกที่ต้องรอตรวจสอบซึ่งก็เป็นพลโทบุญสินพาดกลางครับก็ได้ออกมากล่าวถึงความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาที่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและก็อาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่โดยทางแม่ทัพก็ได้บอกว่าเป็นเรื่องปกติเนื่องจากทั้งสองฝ่ายนั้นยังไม่มีการถอนกำลังเลยและก็ยังไม่ทราบว่าในอนาคตนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกซึ่งทางกำลังทหารก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้วสิ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งบอกเหตุเลยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตเรื่องของความขัดแย้งด้วยอาวุธเนี่ยเป็นการก่อกวนในช่วงที่จะมีการรับมอบตำแหน่งเปลี่ยนผ่านแม่ทัพภาคที่2และก็ตำแหน่งสำคัญอื่นๆของกองทัพแต่ก็ยังเชื่อว่าไม่มีผลและก็ไร้รอยต่อต่างๆซึ่งจะไม่กระทบไทยอย่างแน่นอนส่วนอีกกรณีหนึ่งครับที่แม่ทัพภาคที่2ออกมากล่าวนั้นก็บอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยใช้อาวุธปืนเล็กแล้วก็ขว้างระเบิดเข้ามาในฝั่งไทยเป็นเรื่องจริงนะครับเราก็ต้องใช้ความอดทนและก็ยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดโดยเสียงปืนกับเสียงระเบิดเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วในเรื่องอำนาจการตอบโต้นั้นก็ต้องพิจารณาให้ครบถ้วนว่าข้อดีข้อเสียจะเกิดขึ้นต่อประเทศชาติอย่างไรซึ่งถ้าหากการปะทะมีเหตุผลน้อยเนี่ยและก็ไม่เพียงพอก็จะส่งผลเสียต่อประเทศชาติแต่ถ้าเกิดมีเหตุผลมากพอครับเราก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยเราเลยและก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ครับยังมีการออกมาบอกอีกว่ากรณีกระแสข่าวที่มีระเบิดลงเนิน 498 ที่ช่องบกตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นหลักฐานที่เราต้องเก็บรวบรวมไว้เพื่อนำไปประท้วงกับคณะผู้สังเกตการณ์หรือว่า IoT ของอาเซียนซึ่งก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับก็มีการบอกว่าถึงแม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะใช้อาวุธเล็กในการก่อกวนเราแต่ว่าเราเองก็ยังไม่สามารถใช้อาวุธใหญ่ได้นะครับจนกว่ากัมพูชาจะนำอาวุธใหญ่ออกมาใช้ไม่เช่นนั้นก็จะกลายเป็นรังแกในเวทีนานาชาติแทนนี่ก็เป็นการอัปเดตจากแม่ทัพภาคที่2นะครับที่ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนล่าสุดตอนนี้โดยผมเองก็คิดว่าเขมรเองน่าจะต้องการให้เราตอบโต้แล้วก็จะไปฟ้องเวทีนานาชาตินะครับเพราะตอนนี้อย่างที่เราเห็นเลยครับเขมรจะพยายามใช้อาวุธเล็กเนี่ยก่อกวนยั่วยุเราอยู่ตลอดตั้งแต่ 1-2 วันที่ผ่านมาแล้วการยั่วยุแบบนี้มันก็มีโอกาสสูงถ้าเกิดว่าเราตอบโต้ไปอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่เพียงพอก็ได้เพราะอย่างที่แม่ทัพบอกเลยครับเขมรยังใช้อาวุธเล็กแบบนี้อยู่เนี่ยเราก็ไม่สามารถใช้อาวุธใหญ่ได้เนื่องจากจะกลายเป็นรังแกประเทศที่เล็กกว่าทันทีก็เลยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแล้วครับที่เราต้องอดทนอดกลั้นเพราะถ้ามีรอบ2จริงๆขึ้นมาเชื่อว่าทางฝั่งไทยเราเนี่ยก็น่าจะจัดแบบทบต้นทบดอกไปเลยเพียงแต่ต้องรอท่าทีของเขมรเท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เหมือนจะยั่วยุเริ่มหนักเข้าเริ่มถี่เข้ามากกว่าเดิมอย่างกรณีระเบิดลงที่เนิน498ช่องบกเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะครับที่เราต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นระเบิดหรือว่าจะเป็นวัตถุคล้ายระเบิดกันแน่แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็เป็นบริเวณช่องอานม้าที่เป็นอีกหนึ่งจุดกับการเฝ้าระวังติดตามก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับทางกองทัพภาคที่2กันอีกรอบหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องอัปเดตกันเลยล่าสุดครับมาลีโสเจตาเนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งพอได้มาแล้วก็มาแบบติดๆกันเลยซึ่งก็ได้มีการออกมาแถลงการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเช่นเดียวกันก็มีการปฏิเสธออกมาครับว่าข่าวลือกับการระดมพลและขนถ่ายอาวุธของกัมพูชานั้นไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยคือปฏิเสธแบบง่ายมากโดยในเนื้อหาของมาลีโสเจตานั้นก็ได้บอกว่ากลาโหมของเขมรนั้นขอปฏิเสธการกล่าวอ้างดังกล่าวและก็ขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้ข้อแรกก็คือการกล่าวอ้างของไทยไม่เป็นความจริงเลยข้อที่2ก็คือภาพที่นำมาใช้เนี่ยและก็เผยแพร่โดยแพลตฟอร์มเหล่านั้นเป็นภาพเก่าและก็ไม่ได้ถ่ายในวันนี้ด้วยข้อที่3ก็คือกองทัพกัมพูชาครับไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำที่เป็นการยั่วยุใดๆหรือว่ากิจกรรมใดๆเลยที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ขัดแย้งกับข่าวที่นำเสนอขึ้นมาซึ่งก็เหมือนเดิมยังมีการเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นก็บอกว่ากองทัพเขมรเองขอยืนยันความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะเคารพและก็ดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชากับไทยครบถ้วนและก็จะยังคงให้ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในทุกระดับเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาเรียโสเจตาหรือว่ากลาโหมของเขมรแย้งออกมานะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นชาติที่โกหกเก่งมากนะครับตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จได้แบบไม่มีกระอักกระอ่วนใจปฏิเสธทุกอย่างที่มีหลักฐานก็เพิ่งเห็นชาติแรกและก็น่าจะมีชาติเดียวในโลกด้วยมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงพื้นที่บ้านหนองจานกันบ้างล่าสุดก็มีรายงานออกมาแล้วนะครับที่กำนันลีนั้นโผล่สั่งการม็อบกัมพูชาครับให้ยั่วยุทหารไทยสื่อไทยในบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็เป็นการลากไส้ขแมการละครทันที หลังจากทำตัวเรียบร้อยระหว่างที่ทูต IOT นั้นลงพื้นที่แต่ว่าสื่อไทยของเราก็เจอตัว secret นั่นก็คือกำนันลีครับที่มีการถือวิทยุสั่งการมวลชนหน้าลวดหนามในเขตบ้านหนองจานเป็นอัปเดตล่าสุดในวันที่ 26 กันยายนเลยนะครับพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจากการบินโดรนสำรวจก็พบว่าในช่วงเช้าเนี่ยไม่มีมวลชนมาอยู่แนวหน้าลวดหนามเลยทุกอย่างเงียบสงบก็เพราะว่าคณะทูต IOT ของเขมรลงพื้นที่แต่ทันใดนั้นครับพอทหารไทยเราแล้วก็สื่อไทยเราเข้าพื้นที่ในช่วง 12 นาฬิกาฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็เริ่มระดมพลทันทีแล้วภาพจากโดรนก็พบว่าชาวบ้านโดยเฉพาะผู้ชายและเด็กนั้นเดินออกมาจากที่พักหน้ารั้วลวดหนามแล้วเมื่อฝั่งไทยเราดึงสแลนสีดำลงเพื่อบันทึกภาพเนี่ยไม่กี่นาทีครับกำนันลีก็ปรากฏตัวทันทีพร้อมกับวิทยุสื่อสารและก็มีการบอสั่งการเป็นระยะหลังจากนั้นเนี่ยมวลชนเขมรก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายครับมีการถ่ายคลิปถ่ายภาพฝั่งไทยซึ่งมากไปกว่านั้นก็มีเด็กเยาวชนกัมพูชาเนี่ยพยายามยั่วยุด้วยการชูนิ้วเดินไปเดินมาแล้วเด็กบางคนก็ถือธงชาติกัมพูชาเยาะเย้ยไทยเราด้วยซึ่งนี่เป็นเพียงแค่สแลนสีดำหนึ่งฝั่งเท่านั้นอีกฝั่งหนึ่งครับกับฝั่งขวาของสแลนสีดำนั้นก็มีชายฉกรรจ์หลายคนเข้ามายืนสังเกตการพร้อมกับถ่ายภาพฝั่งไทยแล้วทหารในพื้นที่ก็บอกว่ากลุ่มดังกล่าวไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าเป็นทหารกัมพูชาที่ปลอมตัวเป็นชาวบ้านซึ่งก่อนที่คณะสื่อไทยจะถอนตัวนั้นกลุ่มดังกล่าวก็มีการโบกมือกวักมือและบางคนก็แอบชูนิ้วกลางและตะโกนเป็นภาษาเขมรนี่ก็เป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วครับส่วนพื้นที่บ้านหนองจานนั้นมวลชนกัมพูชาไม่เคลื่อนไหวเลยเนื่องจากช่วงที่สื่อไทยลงพื้นที่บริเวณแนวชายแดนสีดำนั้นทางกัมพูชาก็ได้นำคณะทูต IOT ลงพื้นที่ดังกล่าวพอดีนะครับมีเพียงทหารกัมพูชาที่มายืนถ่ายภาพถ่ายคลิปแต่ไม่ได้มีการพูดอะไรแล้วหัวหน้าส่วนปฏิบัติการสารสนเทศเนี่ยบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตมากนะครับเวลาที่มีคณะทูต IOT หรือว่าสื่อต่างประเทศลงพื้นที่หนองจานนั้นชาวกัมพูชาจะเก็บตัวไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวเลยไม่ออกมาประท้วงหรือว่ายั่วยุทหารไทยแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีนะครับโอ้โหก็จะมารวมตัวกันบริเวณแนวรั้วลวดหนามที่ทหารไทยวางเอาไว้เสมอก็น่าจะสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่ามวลชนดังกล่าวนั้นเป็นมวลชนจัดตั้งโดยใช้ผู้หญิงเด็กคนแก่พระสงฆ์เป็นเครื่องมือโล่มนุษย์โดยเฉพาะพระสงฆ์ครับขนกันมาแบบเต็มลำรถเลยทีเดียวแต่ผมเองก็ยังเชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงของเราน่าจะเอาอยู่กับพื้นที่บ้านหนองจานน่าจะไม่มีเหตุอะไรที่รุนแรงมากไปกว่านี้ที่ห่วงที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับเพราะว่าเขมรวางกำลังตรงนั้นเนี่ยเต็มแนวเลยเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับฉีกมาฝั่งโซนจังหวัดตราดกันบ้างโดยรายงานออกมาแล้วนะครับว่ากัมพูชานั้นส่งหนังสือตอบรับไทยยอมที่จะกลบคูเลตในพื้นที่พิพาทหรือบ้านหนึ่งหลังหลังจากไทยนั้นเสนอไปซึ่งก็เป็นรายงานจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะครับอย่างเป็นทางการเลยได้มีรายงานล่าสุดออกมาว่าเขมรยอมรื้อถอนบ้านหนึ่งหลังและก็แก้ไขสนามคูเลตตามคำเรียกร้องแต่ว่ามีการปฏิเสธที่จะรื้อบ้านประชาชนอีก2หลังในสวนยางพาราโดยก็ระบุว่าให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการพิจารณาเขตแดนร่วมกันหรือว่า JBC ในการพิจารณา ซึ่งหน่วยนาวิกจังหวัดตราดของเราก็มีการเสนอไป 3 ข้อหลักๆนะครับข้อแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของปัญหาบ้าน5หลังที่รุกดินแดนไทยเราเข้ามาที่เราเองก็เสนอให้ฝ่ายกัมพูชานั้นรื้อบ้านออกไป2หลังจากพื้นที่ดังกล่าวบริเวณจุดที่11ซึ่งฝ่ายกัมพูชานั้นก็ถอยแตกกระบวนเลยครับยอมรื้อทันที1หลังแต่ว่าไม่ยอมรื้ออีกหลังหนึ่งเพราะให้เหตุผลมาว่าเป็นบ้านของประชาชนและก็ต้องรอประชุม JBC กันอีกรอบหนึ่งข้อเสนอที่2ที่เราเสนอไปนะครับก็เรื่องของกลบแนวคูเลตที่ล้ำมาในเขตแดนของไทยเราอันนี้เขมรก็ยอมกลบคูเลตดังกล่าวเพื่อให้พื้นที่เนี่ยกลับสู่สภาพเดิมบริเวณจุดที่15เป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็ข้อเสนอที่3บ้าน2หลังในสวนยางพาราซึ่งไทยเราก็เสนอให้รื้อออกทั้งหมดเลยบริเวณจุดที่16ที่ลุกล้ำเข้ามาแต่ว่ากัมพูชาก็มีการปฏิเสธนะครับและก็ให้เหตุผลว่าบ้านดังกล่าวเป็นของประชาชนเนื่องจากปัญหาเขตแดนยังไม่มีความชัดเจนจึงเสนอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC เพื่อพิจารณาแก้ไขในโอกาสต่อไปนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดตราดที่ได้มีรายงานออกมาเขมรก็เริ่มยอมกับโซนพื้นที่นี้เพราะว่ากองทัพเรือของเรานั้นเดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มนะครับถ้าเกิดว่าไม่ยอมอย่างที่ผมบอกเลยครับจุดที่น่าจับตาที่สุดแล้วก็เฝ้าระวังที่สุดนั้นก็เป็นเรื่องของพื้นที่กองทัพภาคที่2แต่สถานการณ์ตอนนี้ยังปกติอยู่ก็ต้องรออัปเดตอย่างเป็นทางการและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย